ใจที่เป็นทาน เป็นการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ใจอยากจะให้ด้วยความสงสาร หรืออยากจะช่วยสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยทรัพย์ ด้วยแรงกาย แรงใจ ให้กับสัตว์ก็ดี เพื่อนมนุษย์ก็ดี ให้กับสังคมก็ดี ให้แล้วเกิดความสุขใจ ที่ได้ช่วยที่ได้ทำสิ่งต่างๆออกไปณตอนนั้น ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เรียกว่าใจที่เป็นทาน ส่วนการให้ที่คิดและหวังผลอะไรบางอย่างกลับมา ไม่เรียกว่าใจที่เป็นทาน แต่เป็นใจที่หวังผลโดยการลงทุน แล้วคิดตรองไว้ว่าจะต้องได้รับผลตอบแทนกลับมา ตัวอย่างเช่น ลงทุนช่วยด้วยความเสน่หาเฉพาะบุคคล เพราะหวังเอาชนะใจและได้ความรักจากคนคนนั้น แต่พอไม่ได้ดังใจหวังก็กลายเป็นโกรธและเกลียดเขาแทน หรือลงทุนใส่บาตรพระทุกวันด้วยอาหารดีๆ เพราะใจคิดถึงผลตามที่เล่าต่อๆกันมาว่าทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยอาหารดีๆ อนาคตตัวเองจะได้กินของดีๆ ดวงวิญญาณญาติๆจะได้กินของดีๆ แต่เขาไม่เคยมีใจอบอ้อมอารีให้กับคนและสัตว์ที่ลำบากเลย หรือเป็นคนที่กล้าลงทุนเงินหลักหมื่นหลักแสนเพื่อสร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างศาลา โดยใจคิดหวังไว้ว่าเกิดชาติหน้าตัวเองจะมีรูปกายสวยงาม มีวิมานมีบ้านหลังใหญ่โต มีความสุขสบาย มีทรัพย์สินมากมายแบบมหาเศรษฐี แต่กับสัตว์และคนที่ลำบากกว่า ไม่เคยคิดจะให้ เพราะคิดว่าให้ไปก็ไม่ได้อะไร ไม่มีประโยชน์สิ้นเปลืองเปล่าๆ แบบนี้ไม่เรียกว่าใจที่เป็นทาน แต่เป็นใจที่ลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนกลับ การให้ด้วยทรัพย์ด้วยแรงกายแรงใจต่อผู้คนสัตว์และสังคม โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกสถานที่ สามารถให้ได้กับทุกสรรพสิ่ง ให้ด้วยความรักความเมตตา ให้ด้วยความปรารถนาดี ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นั่นแหละคือทานที่ยิ่งใหญ่ คือใจที่เป็นทาน